พี่แพม
หืม
รักมีเรื่องอยากจะถามเกี่ยวกับพี่กวีอะ เวลาพี่แพมคุยกับพี่กวี พี่แพมมีความสุขไหมคะ
ก็มีนะ
แหมพี่แพม ตอบแบบนี้ รักเดาสีหน้าไม่ออกเลย
นี่พี่กวีให้มาถามเหรอ
รู้ทันซะละ
งั้นพี่ก็คิดถูกแล้วแหละที่ไม่บอกเรา
เอ้า เพื่ออะไรอะพี่แพมเราไม่เข้าใจอะ
ก็ถ้าเราเผยความรู้สึกออกมาง่ายๆอ่ะ พี่ว่ามันไม่โรแมนติกเลยนะ
โอ๊ย พี่แพมอะ จะยากเพื่อ
พี่กวีนี่ก็นะ ใช้น้องสาวมาถามได้ไงเนี่ยแทนที่จะมาถามเอง
อืม แล้ว พี่แพม รู้สึกดีกับพี่ชายรักบ้างไหมอะ
ไม่บอกหรอก
เอ้า
ดูซิเอาอะไรมาบ้าง